เอาละยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม identity v กันในวันนี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะก็วันนี้มันไม่ใช่วันอาทิตย์อย่างที่เคยนะก็วันอาทิตย์นี้ผมไม่ว่างนะก็เลยต้องทำการอัปโหลดคลิป ภายในวันนี้นะท่านผู้ชมก็มาดูทางด้านของตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่ามีการอัปเดตมาเมื่อเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมเป็นทางด้านของcross over ระหว่าง Project Zero นะท่านผู้ชมกับทางด้านของตัวเกมนะก็เดี๋ยวไปดูทางด้านของ กิจกรรมกันหน่อยละกันนะเพราะว่ามัน มีอะไรมาใหม่บ้างอันนี้เป็นทางด้านของ skin นะท่านผู้ชมซึ่งมีอยู่ ทั้งฝั่ง Survival และ ฝั่งผู้ล่านะ ฝั่งผู้ล่าก็จะเป็นทางด้านของเกชานะแล้วก็ฝั่ง Survival จะเป็นนักปรุงน้ำหอมนะขอบม่วงทั้งคู่นะท่านผู้ชมมาดูทางด้านของฝั่ง ผู้ล่าก่อนเลยนะนี่เป็น skin ทางด้านของเกชานะมาในชื่อ คุโรซาวะซาเอะนะท่านผู้ชม นะก็น่าจะเป็น อยู่ในProject Zero นะท่านผู้ชม ก็ skin ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะ ก็นี่นะรูปทรงก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมชุดขาวอารามตาและดูไม่ค่อยตึงนะท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มาดูทางด้านของฝั่งผู้รอดชีวิตนะรู้สึกว่าฝั่งผู้รอดชีวิตจะมีทางด้านของ เครื่องประดับด้วยนะเป็นบันทึกสำคัญนะท่านผู้ชมแล้วมาดูฝั่งของ ผู้รอดชีวิตนะสำหรับนักปรุงน้ำหอมนะมาในทางด้านของชื่อ costume มิโอ
足大丈夫？
อามาคุระนะท่านผู้ชม
痛くない？
นี่ค่อนข้างสวยเลยนะน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครทางด้านของโปรเจกต์นะท่านผู้ชม
お姉ちゃん、私ね、あの時。お姉ちゃん！
ก็ skin ขอบม่วงเหมือนกันนะทั้งคู่เลยนะท่านผู้ชมทั้งคู่เลยแต่ว่าก็นะ
お姉ちゃん！
เขา skin ทั้งสองนี้คือให้ใช้ทางด้านของเม็ดกระดุมซื้อนะท่านผู้ชมโอเคแต่วันนี้เราไม่ได้มาทางด้านรีวิวทางด้านของ skin ไงโอเค แล้วมี กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะท่านผู้ชมซึ่ง เป็นของไอ้ตัวนี้แหละท่านผู้ชมซึ่งมันให้เรา ไปทำนะ นั่นก็คือทางด้านของกิจกรรมนี้เลยนะก็คือไอ้เช็คอินสะสมรายวันข้างล่างเนี่ยคือเราต้องไป ทำการเริ่มสืบสวนก่อนนะท่านผู้ชมอันนี้ผมทำไปแล้วนะก็เลยไม่มีให้สืบสวนนะแล้วก็อ่านสมุดบันทึกนี้ก็คือเป็นการที่ให้เราเอามาตกแต่งอะไรพวกนี้แหละก็ แต่จากการที่เราเอาไปสืบสวนแล้วมีการถ่ายภาพแล้วก็เอามาตกแต่งได้นะใส่ของตกแต่งได้อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะท่านผู้ชม ส่วนอ่านหนังสือโบราณเนี่ยอ่านหนังสือโบราณเป็นก็คือให้เราเล่น การต่อสู้แหละทั้งหมด30แมตช์นะรางวัลก็จะได้ตามนี้เลยนะท่านผู้ชม สำหรับกิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะรู้สึกว่า แรงจะรีในเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นทางด้านของในตัวแรงให้ท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะน่าจะรีในอีกไม่เกินสัปดาห์นะท่านผู้ชมไปเจอกันครับผมในแรง แล้วดูเหมือนว่าจะหาด่านเจอเป็นที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลกันอีกเช่นเคยนะซึ่งตัวละครที่เราเล่นในวันนี้เป็นทางด้านของนักกายกรรมนะท่านผู้ชมแล้วมีการลิงก์เครื่องอย่างนี้เดาไม่ยากว่าเป็นฆาตกรปูโลหิตนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาปั่นไฟตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมจังหวะนี้เราโดนทางด้านของขั้วสีแดงเลยนะท่านผู้ชมแล้วเสียงหัวใจมันมาแล้วนะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรเจอเราเป็นคนแรกนะท่านผู้ชมแล้วปาทางด้านของขั้วน้ำเงินดักไม้นะท่านผู้ชม มีการวางทางด้านของดวงตานะจังหวะนี้ข้ามหน้าต่างมาหนึ่งทีแล้ววิ่งฉีกนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นแมสนู้นนะจ่ายบอลขาวไปเลยนะท่านผู้ชมบอลขาวไม่ค่อยมีประโยชน์กับฆาตกรตัวนี้ โอเค เราวนแมสนี้ต่อแล้วฆาตกรสตันเรานะจังหวะนี้เราโดนหวดมาหนึ่งแผลนะท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่ามีเพื่อนแชร์ทางด้านของขั้วให้เรานะเราเลยเจ็บน้อยนะท่านผู้ชม ยังไงครับแล้ววนแมสนี้ได้อยู่นะท่านผู้ชมไม้ยังไงครับยังไม่พับไปเลยนะท่านผู้ชม เมื่อกี้นึกว่าฆาตกรจะยัดไม้นะท่านผู้ชมผมเลยกักไว้นะจังหวะนี้เราฆาตกรวางดวงตานะท่านผู้ชมยังไง โยกโยกจังหวะนี้ต้องโยกไงแล้วฆาตกรจะจ่าย skill เป็นขั้วแดงให้เรานะท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วปาบอลไฟมาเลยนะท่านผู้ชมพับไม้ไปด้วยนะโอเค ตอนนี้เราจ่ายไปแล้วนะแมสนั้นโอเคเราวิ่งมาแมสนี้นะท่านผู้ชม จังหวะนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเจอตัวฆาตกรตัวนี้เราอย่าแชร์บ่อยนะเพราะว่าแชร์บ่อยมันไม่ดีต่อเพื่อนนะท่านผู้ชมโอเคเล่นตรงนี้ก่อนนะยาวๆจังหวะนี้แล้วฆาตกรพับไม้ไปเลยนะท่านผู้ชม ไม่อยากเชื่อว่าฆาตกรจะ ไอ้นี่พุ่งไม้มานะแล้วไม้นี้เราเปไปเลยนะเปดูดิว่าฆาตกรจะยังไงนะครับจังหวะนี้เราฆาตกรพังไม้นะท่านผู้ชมมีไม้ตรงนี้ข้างหน้านะท่านผู้ชมเราวิ่งมานะมีบอลดำนะท่านผู้ชมแล้วฆาตกรสตันเรานะจังหวะนี้เรายังไงเราหวดไม่โดนนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ปาทางด้านของบอลดำไปแล้วนะแล้วฆาตกร ยังตีผมไม่โดนนะเมื่อกี้แล้วเพื่อนเปไม้ไปแล้วนะทางด้านของคนเฝ้าสุสานนะจังหวะนี้ โอเค แล้วดูเหมือนว่าฆาตกรไปไล่ตัวอื่นหรือเปล่านะจังหวะนี้ข้ามหน้าต่างไปเลยนะท่านผู้ชมเอาสปรินต์นะ รู้สึกว่าฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายนะท่านผู้ชม โอเค แล้วโดนตีมาจังหวะนี้นะไม่รู้ว่าใครโดนตีนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาปั่นตรงนี้เลยนะกับทางด้านของ นักบวชหญิงนะท่านผู้ชมมีบาร์เทนเดอร์อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเคปั่นไปเลยนะต้องบอกว่าดูนะฮะเราจูมาค่อนข้างที่จะเสียไปเยอะนะเครื่องแบบเกือบเสร็จนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ฆาตกรตัวนี้ไม่แปลกเลยนะท่านผู้ชมที่แบบ จะ survival เนี่ยจะปั่นช้านะ คือเราต้องถ่วงให้ได้นานที่สุดนะ โอเคเราปั่นเลยนะเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วด้วยนะ แต่แบบเหมือนว่าเครื่องมันปั่นช้ามากเลยนะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าเจอไอ้ตัวนี้มาเนี่ยคือเครื่องปั่นช้ามาก ยิ่งเอาตัวละครที่แบบปั่นความสามารถปั่นช้าเนี่ยคือ ช้าไปอีกนะท่านผู้ชมช้าแบบช้าจัดเลย แล้วดูเหมือนทางด้านของเพื่อนเปลี่ยนเป็นพั่วน้ำเงินกันหมดเลยนะท่านผู้ชมน่าจะแชร์ให้กันนะจังหวะนี้ โอเคเครื่องเราน่าจะเสร็จในไม่ช้านะแล้วทางด้านของคนเฝ้าสุสานโดนตีมัน1แผลนะท่านผู้ชม พร้อมกับเสร็จไปอีก1เครื่องนะจากเราปั่นนะท่านผู้ชม แล้วบทหญิงบอกปั่นได้83เปอร์นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแล้วคนเฝ้าสุสานจ่ายทางด้านของพั่วไปแล้วนะ จ่ายพั่วไปแล้วนะท่านผู้ชมแต่วันนี้เรามาปั่นเครื่องนี้เลยนะเพราะว่าแมสข้างๆเราเนี่ยเราจ่ายไม้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะมาปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จจะดีกว่านะ โอเคปั่นยาวๆนะท่านผู้ชมฆาตกรไม่อยู่เราก็ปั่นมาแล้วคนเฝ้าสุสานล้มเป็นที่เรียบร้อยนะพร้อมกับปั่นเสร็จอีก1เครื่องนะท่านผู้ชม ตอนนี้ ฆาตกรตีล้ม1คนนะ เฮ้ยเขาตีตัวอื่นนะท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้เสียงหัวใจมานะท่านผู้ชม ฆาตกรวางดวงตาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแล้วจ่าย skill ทางด้านของโอ้โหแล้วติด stun จังหวะนี้แล้วตีข้ามหน้าต่างจังหวะนี้นะท่านผู้ชมแล้วเราวิ่งฉีกมาแมสนี้เลยนะเพราะว่าแมสนี้เครื่องปั่นไฟปั่นเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้มีทางด้านของดวงตานะแล้วฆาตกรปา skill น้ำเงินมานะท่านผู้ชมโอเคเรายอมโดนเลยนะท่านผู้ชม skill สีฟ้า มีหน้าต่างตรงนี้นะเดี๋ยวเราปาบอลไฟข้ามไปเลยนะท่านผู้ชมเราไม่ต้องกักนะแล้วฆาตกรยังไงแล้วข้ามหน้าต่างนะติดทางด้านของบอลไฟนะมีไม้ตรงนี้มีคนพับไว้นะท่านผู้ชมโอเค เราอย่าไปเหยียบตรงนี้เรามีทางด้านของกั้นหน้าต่างด้วยนะ ตอนนี้บอลเราไม่เหลือนะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วบอลขาวก็ยังปั่นไม่เสร็จด้วยนะค่อนข้างที่จะปั่นไฟช้าบอลขาวเลยโหลดช้านะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยววนตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมตรงนี้น่าจะเล่นยาวๆได้นะมีหน้าต่างตรงนี้เราข้ามไปเลยนะ แล้วฆาตกรปา skill ไฟมาเอ้ยไม่ใช่สกิลแดงนะท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้เราเล่นแมนนี้นะท่านผู้ชมพับไปเลยไม้แผ่นนี้นะท่านผู้ชม ไม่ต้องกักนะไม่ต้องกัก ยังไงครับ แล้วฆาตกรอ้อมมาจังหวะนี้นะท่านผู้ชมเราวิ่งมาตรงแมสนี้นะแล้วดูเหมือนว่ามันจะทันหรือไม่แล้วหน้าต่างหายกั้นแล้วจังหวะนี้ฆาตกรปา stun มาแล้วโดนตีนะท่านผู้ชมแต่มันไม่ล้มนะโอ้โหดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะแชร์ให้นะ อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนนะแต่เราต้องแบบแล้วฆาตกร skill มาจังหวะนี้ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวข้ามหน้าต่างมาหนึ่งทีโอเคเดี๋ยวไม้นี้เรายังไงเราพับเลยแล้วกันนะไม่ต้องการผู้ชมแล้วปาติด stun มาจังหวะนี้นะผู้ชมแล้ววิ่งมาจังหวะนี้ผมว่าไม่ทันจังหวะนี้มีไม้ตรงนี้แล้วฆาตกรตีล้มไปเลยนะผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่องนะครับ2เครื่องสุดท้าย จังหวะนี้เรานั่งเฟสแรกนะ เรานั่งเฟสแรกนะรู้สึกว่าเพื่อนเราฮิวกันนะ ฮิวกันค่อนข้างเหลือกันน้อยเลยนะ โอเค เฟสแรกนะมีทางด้านของคนเฝ้าสุสานอยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะ รู้สึกว่าเขาน่าจะวิ่งมาแบบไม่เกรงกลัวจังหวะนี้ยังไงแล้วกดทางด้านของน้ำหอมนะท่านผู้ชม โอเคโดนตีมาหนึ่งจังหวะแล้วกดย้อนกลับนะ โอเคเขาวิ่งมาช่วยเรานะจังหวะนี้จ่ายทางด้านของขั้วน้ำเงินนะแล้วตีมาหนึ่งแผลจังหวะนี้แล้วเพื่อนดึงนะท่านผู้ชม ฆาตกรเล็งเราแน่นอนนะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับข้ามหน้าต่างไปเลยจังหวะนี้ฆาตกรปาทางด้านของขั้วแดงมานะท่านผู้ชมโอเคเราวิ่งวนมาตรงนี้นะ แมนนี้ต้องบอกเลยว่าแมนนี้คือจูได้ค่อนข้าง คือแบบนานอ่ะแล้วฆาตกรยังไงข้ามหน้าต่างไหมไม่ข้ามนะจังหวะนี้เราวงกลับแล้วฆาตกรจ่าย skill มาไม่โดนจังหวะนี้มีทางด้านของตรงนี้แล้วเราไปไม่รอดแล้วโดนตีหนึ่งแผ ท่านผู้ชม เมื่อกี้แบบลังเลท่านผู้ชมจะไปตรงไหนดีนะเพราะว่ามันตันแล้วฆาตกรยังไงครับแล้วกระโดดข้ามหน้าต่างมาหนึ่งทีแล้วจ่าย skill แดงนะข้ามหน้าต่างมาจังหวะนี้นะท่านผู้ชมฆาตกรบอกตามไม่เลิกนะท่านผู้ชมจังหวะนี้มีแค่ของดวงตาตรงนี้นะตรงนี้ไม้เราใช้ไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมแล้วติด stun นะท่านผู้ชมแล้วตีมานะท่านผู้ชมยังไม่ล้มแต่นะของคนเฝ้าสุสานล้มแทนนะเพราะว่าเขาแชร์นะท่านผู้ชมโอเค จังหวะนี้ฆาตกรปา skill มาไม่โดนนะท่านผู้ชมข้ามหน้าต่างมาหนึ่งทีแล้วเพื่อนอยู่เครื่องฆาตกรปา skill มาจังหวะนี้ค่อนข้างที่แม่นเลยทีเดียวโอเคจังหวะนี้วนยังไงฆาตกรหน้าต่างยังไม่ปิดกระโดดข้ามมาหนึ่งทีจังหวะนี้แล้วโดน stun โดนหวดมาท่านผู้ชมรู้สึกว่าฆาตกรตาแดงแต่มันไม่ล้มนะท่านผู้ชมนี่แหละเหตุผลที่ ฆาตกรตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบตรงที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนเราแชร์เนี่ยตาแดงตีไม่ล้มนะท่านผู้ชมถ้าแชร์กันหลายๆคนเนี่ยโอเคข้ามทางด้านของแผ่นไม้มาจังหวะนี้ ไม้อีกหนึ่งแผ่นแล้วติด stun แล้วท่านผู้ชมน่าจะล้ม โอเคเราบอกให้เพื่อนไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วเพื่อนปั่นเพิ่งได้47เปอร์นะอีกฝั่งเป็น64นะค่อนข้างเปิดประตูช้าเลยนะท่านผู้ชมตัวนี้ หมายถึงถ้าเจอฆาตกรตัวนี้นะ ฝั่งเซอร์ก็เปิดประตูช้าเหมือนกันนะแล้วฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้วจังหวะนี้ โอเคเปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วนะฝั่งนู้นน่าจะเปิดเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมประตู โอเคเพื่อนออก1ออก2ออก3แล้วท่านผู้ชมโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย